ครับผมตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ดงดินแดงฟาร์มนะครับผม อาอยู่อำเภอหนองบุญมากนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือโคราชของเรานี่เองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูบลูเบอร์รี่นะครับ ที่มีมากกว่า สามสิบ สายพันธุ์นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคร่าวๆกันครับ นี่มาดูต้นแรกครับ เราเห็นผลของบลูเบอร์รี่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ทราบสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าพี่เจ้าของไร่เขามาแนะนำไว้หมดแล้วนะครับ ก็ติด โอ้โหติดผลเยอะเยอะนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของบลูเบอร์รี่หมดเลยนะครับ ผมมากกว่า สามสิบ สายพันธุ์ แล้วก็จะมีต้นนี่เชอร์รี่ด้วยนะครับตรงต้นนี้ผมมาจองไว้แล้ว ผมมาจองกิ่งไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านในรอบหน้านะครับ นี่คือต้นบลูเบอร์รี่นะครับ ผมแล้วก็มี ต้นผลไม้อย่างอื่นนะครับ มากกว่าร้อยกว่าสายพันธุ์นะครับ ผมนี่ก็เป็น ต้นบลูเบอร์รี่นะครับ ติดลูกสีสวยๆเลยนะครับ อันนี้ ผมมาซื้อกลับบ้านด้วยนะครับ ก็ใครอยากมาก็ พิมพ์ ในแผนที่มาเลยครับ ดงดินแดงฟาร์มนะครับ ผมจะขึ้นเลยอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับ โคราชบ้านผมเองนะครับ คนที่ชอบผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันอย่างเช่นผมนะครับ ก็ชอบกินแอปเปิลชอบกินเชอร์รี่ ชอบกินผลไม้เบอร์รี่ต่างๆนะครับ อันนี้ต้นเชอร์รี่นะครับครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ก็จะแพงนะครับ ลูกลูกของเขาจะแพงมากนะครับ ไปเดินชมกันเลย เจอแล้วครับฮอปนะครับสำหรับ ใครที่เป็นสายเบียร์สดนะครับ นี่คือ สมุนไพรที่ไว้ทำเบียร์สดนะครับทำคราฟต์เบียร์นะครับก็ใครสายเบียร์สดนะครับ มาเลยนะครับ แวะมาซื้อที่ ดงดินแดงฟาร์มนะครับครับ พี่เจ้าของไร่เขา ดูแลดีนะครับ take care ดีมากนะครับ ผม แอปเปิลแจ๊สนะครับ ผมกำลังติดผลนะครับแอปเปิลแจ๊สของออสเตรเลียนะครับจากที่ถามพี่เจ้าของไร่นะครับ ผม เจ้าของฟาร์มนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดอกของเขาจะเป็นสีขาวนะครับ อีกนานอีกไม่นานก็จะติดผลแล้วนะคิดว่านะครับ อุ้ยติดดอกเยอะมากนะครับ โอ้ยสวยมาก อืม โอเค นี่นะครับ ต้นมะนาวคาเวียร์นะครับเคยเห็นมะนาวคาเวียร์ไหมครับที่เป็น นี่บีบออกมาเป็นเป็นเหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยครับ แล้วเขาจะมีรสชาติ อือหือ เหมือนไข่ปลาคาเวียร์แต่เปรี้ยวครับ มีความกรอบนะครับ กรอบอืม แต่เป็นผลไม้ที่แปลกนะครับดูดิครับ อร่อย วิตามินซีพุ่งปี๊ดเลยครับ อืม อือหือ เปรี้ยว นี่นะครับที่พักมีเยอะแยะเลยนะครับผมเป็นรีสอร์ทนะครับมีทั้งบ่อตกปลานะครับผม แล้วก็สวนผลไม้นะครับร้านกาแฟ อาหารตามสั่งสเต็กมีหมดทุกอย่างนะครับนี่ด้านในสวยมากนะครับ เดินตามที่เจ้าของ ฟาร์มมานะครับ อันนี้คือซุ้มอะไรนะครับ ซุ้มมันเบอรี่นะครับโอ้สวยมากเลย อ่าถึงแล้วนะครับ แบล็คเบอร์รี่นะครับตอนนี้ เรามาดูสวนแบล็คเบอร์รี่นะครับมาดู อ่าช่อนี้ก่อนนะครับ นี่แบล็คเบอร์รี่กำลังทำผลนะครับ นี่ใครไม่เคยเห็นแบล็คเบอร์รี่นะครับเป็นผลไม้ที่ถือว่าแพงนะครับในวงการโรงแรมเนี่ยเอาไว้แต่งเบคแต่ขนมเบเกอรี่เนี่ยเค้กเนี่ยถ้าดึงถ้าวางผลไม้นอกลงไปเนี่ยเขาจะดูมีราคาเยอะเลยนะครับอันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะครับอร่อยหวาน นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเป็นแบล็คเบอร์รี่ที่มี เออเป็นสายพันธุ์ที่ไร้หนามเลยนะครับอันนี้น่าปลูกนะครับเพราะว่าเขาไร้หนามเราจะเข้าสวน ทำอะไรได้ สะดวกเลยนะครับแล้วก็ผลใหญ่นะครับความฉ่ำของเขาเนี่ยจะจะดีกว่าพันธุ์มีหนามไม่แน่ผมก็ไม่เคยชิมเหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้ทำเบเกอรี่ทำเครื่องดื่มนะครับเป็นสมูทตี้อย่างนี้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับ อืม เจ้าของฟาร์มเขาเก็บให้ชิมนะครับผมก็เป็นรีสอร์ทแล้วก็ อ่าบ่อ fishing แล้วก็เป็น อ่าสวนผลไม้นานาชนิดมีผลไม้มากกว่าร้อยกว่าชนิดเลยนะครับก็ใครว่างใครอยู่ใกล้ อำเภอหนองบุญมากหรือใครอยากจะมาเที่ยวเนี่ยแนะนำเลยนะครับพิมพ์ในแผนที่ว่าดงดินแดงฟาร์มนะครับผมอยู่อำเภอหนองบุญมากนะครับจังหวัดนครราชสีมานี่มาชิมแบล็คเบอร์รี่สดๆในสวนกันครับ อืม โหสดๆเนี่ยหวานอมเปรี้ยวครับรสชาติโคตรดี อืม ฟินครับ อร่อย อันนี้คือ Dorsett Golden นะครับเขาจะมีลูกสีเหลืองนะครับ เมื่อลูกเขาแก่จัดนะครับ นี่กำลังติดผลเลยนี่ อันนี้เป็นสายพันธุ์แท้นะครับ ผม ก็ เยอะมีมีหลายสายพันธุ์อยู่นะครับ ก็เดินดูไม่วันเดียวไม่หมดแน่นอนครับ ใครอยากจะมาดูหลายๆสายพันธุ์เนี่ย ก็คือต้องมาพักที่นี่แน่นอน มาพักมาเที่ยวมากินมาดื่มที่นี่นะครับ แล้วก็จะ เดินดูผลไม้ต่างๆ นานาชนิดเนี่ย ให้ครบให้จบในวันสองวันที่เรามาเที่ยวนะครับ นี่คือ Dorsett Golden นะครับผมแอปเปิล สวยๆมาก ครับพื้นที่ของดิน ดงดินแดงฟาร์มทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดเก้าไร่เลยนะครับ ผมเดินทั้งวันนะครับ เดินทั้งวันแล้วก็มีอะไรให้ น่าเดินน่าชมเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมเครื่องดื่มมุมอาหาร หรือจะเป็นมุมที่พักนะครับ ก็มาที่เดียวครบจบทุกวงจรนะครับ ผม ครับเรามาเที่ยวเราก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปปลูกที่บ้านนะครับ เป็นต้นบลูเบอร์รี่หลายสายพันธุ์เลย ก็จำสายพันธุ์ไม่ได้ด้วย ก็นั่นแหละครับ จะเอาไปลองปลูกนะครับ เป็นบลูเบอร์รี่ พอดีชอบผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ แล้ว พี่เขาก็ตัดกิ่งของแอปเปิลในสวนให้ไปเสียบยอดนะครับต้องขอบคุณใจดีมากเจ้าของไร่ใจดีมากนะครับ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวดงดินแดงฟาร์มนะครับผมพิมพ์ใน แผนที่เลยนะครับ ว่าดงดินแดงฟาร์มนะครับ จะอยู่อำเภอหนองบุญมากนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ที่โคราชนะครับ เป็นสวนขนาดเก้าไร่เลยนะครับ มาเที่ยวมากินมาพักมาผ่อนได้นะครับ ผมเป็นบรรยากาศธรรมชาติติดธรรมชาติเลยนะครับ ก็คลิปนี้ได้ต้นไม้แล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปปลูกต้นไม้กันแล้วนะครับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ ครับ